ลองว่าบ่ได้เลยบ่นะ
บ่ดูนะ
บ่
บ่
เลยบ่ชาชา
เบิ่งขอโทษด้วยเถอะนางเด้อ
ฮะ
บ่ก็ยิน
จะหมดแล้วจะมา
อ้าว กิน
ยาเนาะปานว่าแพทย์เคลื่อนที่แหละ
เฮ็ดได้ซะ เนาะอันนี้ นี่ปลาร้าไอ้สาระบ่ต้องกินกันสิพาแล้วไปส่งห้องหมอพุ่นละฉันเนาะ
โดย
มัน บ่คักใจเนาะไป
แล้วก็ตามรังกันออกนี่แหละพี่น้อง
ที่ปูนนี่ได้เคยกวดอยู่ไส
อันนี้เป็นคนที่ชาวอันนั้นชาวมอตูนนะ
ชาวโบตูน
โดย
ฮะ ชาวโมตูนใช่น่ะบ่ตูนก็มีฮอดผู้ชาวเป็นอยู่คลินิกผู้บ่ เอาให้เพิ่นตรวจเบิ่ง เป็นไข้ได้อาทิตย์กว่าแล้วเจาะเลือดให้เบิ่งแหน่โอ้โหจะเป็นไข้อีซัง
ได้
พี่น้องเนาะ เนาะ
บ้านสะคุย
เอาพี่น้องเอ้ยกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
คุยสะคุย
เบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง Channel คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะต่อจากคลิปที่แล้ว บ่เตียง ไปบ้าน ยายหรือบ่แม่นยายพี่น้องเอ้ยบ้านแม่ย่าเนาะ แม่ของ พ่อเรานี่แหละ พอตามหาไปอยู่พุ่นบัด พ่อเอาเมื่อแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เอาไปหาพ่อเมื่อวานนี่บัด อยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย แต่เบิ่งแล้วอองข้ามนี่มาเลยแต่เบิ่งนี่ข้ามเช โดย
แม่ เมื่อเช้านี่แหละเราไปไข่ ไปเอามันให้มันมาพี่เบิ่ง
ใครนี่ล่ะบ่
ไข่ยืดเบิ่งมัน
เนาะ อ่ะจับกล้องเองมื้อนี้ สบายดีเด้อเอ้าบ่ยาวบ่ดี
สบายดี
บ่เห็นให้น้องเมฆตัดคลิปพี่น้องเอ้ย บ่ท่วงบ่ทัน ก็บ่จับได้อยู่เป็นหยัง
บ่ยาวบ่
ลองชี้มือบ่ยาวบ่
ชี้มือเหมือนกัน
อ้าวสบายดีเด้อพี่น้อง
เบอร์2กับเบอร์1บ่ทันกัน
เออ
เนาะ ยังมีอยู่บ่
โอ้ยเอา สบายดีได้เด้อ ไป เฮาก็หากมาสัมภาษณ์เราครั้งแรกได้พี่น้องแต่เมื่อวานนี่ ก็ยกผาไม้กระตาดซอยบรีอยู่
โดย
อันนั้นบ่น้องเงิน คือไปนอนอยู่คอกเบ้ไปซั่นน่ะลูกล่ะ
เราเป็นไข้ เราบ่สบายแท้เฮือนยาพุ่นน่ะ
สบายดีนะ ฮะ
ปากก็บ่ได้ปากก็บ่ได้
เอาเป็นยังน่ะ
คอแหบนี่ กินยาก็อันนั้น
เฮ้ย
ปากแจ้งได้บ่แจ้งได้มันได้ยินบ่ได้ยินในปากอ่ะ ไอ้เป็นขมังเลยแหละ
ลองว่าบ่ได้เลยบ่นะ
บ่ดูนะ
บอก
บ่ออก
เลยบอกชา
เออ เป็นยังจะคือบ่นอนอยู่เฮือนเป็นยังจะไปนอนอยู่
เรานอนมันเย็นๆ
อ๋อมันเย็นมันร้อน
ฮ้อนจังซี่
เออ
แดดแห้ง
เออ
นี่แหละ
เจ้าชื่อยายังมาให้เพิ่นกินเด้อ
อยู่ยาจะก็ว่ายาดีเจ็บคอยาดีอันนั้นแหละดีเจ็บหัวแน่อยู่เดือนนั้นอยู่เฮือนนั้น
เอาขึ้นมาเอามาเบิ่งดู
เดี๋ยวมาเบิ่งดู
ขึ้นมาเบิ่งดู
เอาเบิ่งด้วย
พี่น้องเลย อ่ะตะกี้เราบ่จับเจือบ่น่ะอันน้องเมฆลงมาเลยสบายดีเรื่องเมฆเด้อ
กับเจือปกติ
เออเอา
แต่ว่า
เพิ่นให้เพิ่นจับเพิ่นจับ เอาลงมาก่อนลูกละโอ้ไปอยู่โคกบุ้งโคกเบ้แล้วบัดนี้
เจ้าว่าเรานั่งเจ้าว่าเจ็บหัวจะปวดหัวเจ้าบ่
ย่างให้อ้ายมึงดู
ยันวินจะวินหัว
ย่างอ้ายมึงดู
ผมมีเสียงเลยเนาะนี่เนาะ
มี
เอามานั่งพี่
มันกินแล้วยานี่ก็ยังได้นี่
ได้มีใช่ไหมบ่ยาน่ะ
บ่ยามันกินแล้วเช้าแต่ว่าเนี่ยซื้อให้มันซื้อได้เฮือระยะอันยาเท่าที่มันจานมา
กดมีหน่อยเลย
เออ
จะนั่ง
มันก็บ่เช้า
แต่ทางเฮาซักมาแน่
ซักก็ซักพร้อมบ่
โดย ซักแน่เขาวันคลินิกอยู่นั่นเด้อยู่บ้านหัวแจ้กัน
เข้าคลินิกก็ไปแล้วบ่
ไปกวดเบิ่งลาวหั่น
เพิ่นว่าเป็นหยัง
เป็นเราแบบปกติอยู่เป็นว่า
ปกติเอาแต่ยันมัน
เจ็บคอ
เจ็บคอแห้งหลายเลย
เราเว้ากับบันบ่ปานได้แต่แบบเจ็บคอแต่ซื้อยาเจ็บคออีกหั่นบ่
แต่ว่าบ่ได้ฮ้อนบ่ได้หยังบ่คิงฮ้อนบ่
ฮ้อนว่ะเต้า
จับเบิ่งดูพอจับเบิ่งพอเบิ่งขอโทษด้วยเถอะนางเด้อ
ฮะ
บ่ก็ยินที่ช่วย
เว้าบ่ได้เลยเนาะ
บัดมื้อว่าเป็นอันนั้น
แล้วแต่มือ
นั่นล่ะเฮาไปซักว่าแน่นบอกกันให้เอาเงินให้เฮา
เธอติดคอนะ
ไปกวดอยู่คลินิกเพิ่นก็ว่าบ่ได้เป็นหยัง
บ่ได้เป็นหยัง
เป็นไข้ธรรมดา
เออไข้ธรรมดา
ใช้ยาอยู่คลินิกเพิ่นเอาให้
ก็ยามันก็กินแล้วยาซักหั่นละลาย
ซักจะเข็ม
3 เข็ม
3 เข็ม
3 เข็ม
ก็ชุดแล้วแต่แพทย์
ซักหลายแท้
เอาก็ชุดแล้วแต่แพทย์แล้วแพทย์ว่า
เออ
บ่เท่าไดอ้าย
หมด200,000
ไปแต่มื้อใด
วานนี้ตอนแรก
ตอนแรงๆน่ะจะไปเลย
อันเฮาเอาเงินให้แล้วไปเลยบ่
ไปเลยเฮาเพลียเมียนคือคองนั่นแหละไปเลยแต่เช้านี้ไปเอามันอีกแล้วได้ซักอีกหลอดนึงแล้วซื้อยาได้เพิ่มไปแล้วนั่นแหละ
โอ้ยเนาะ
มื้อนี้ก็เฮาไปหาแม่เจ้าอยู่พุ่น
โดย
แล้วก็ให้อีกนั่นก็
เอ๊ะ
เพื่อนก็หลังคาหนักกว่านี้บ่ดี
บ่
อันนี้ยังว่าเพื่อนลูกชายว่าเรื่องหนักกว่านี้อีก
บ่
นั่นแหละ
เก้ากว่านี้บ่นะ
ขาเราก็หักเนาะขาหักตาก็บอด
แพงนะ
อยู่กับหลานคนหนึงก็ซ้ำนี่แหละหลานก็แต่ว่าหลานอยากอายบ่ได้เข้ากล้อง
อ๋อ
เพิ่นอยากอายอยู่ซ้ำนี่แหละลูกอ้ายแล้วเนาะ
แม่น
ลูกเจ้าอีกผู้หนึงบ่
บ่แม่นลูกของอ้ายแล้ว
ของอ้ายเจ้าบ่
อ้ายแล้วก็เป็นผู้ห้างอีก
บ่ห่างอีก
แม่แล้วก็เป็นแม่กระไม้อีกไง
เอ้า
หมดเลยว่าเขาบ่มี
ห้างเฮือนประชานเลยนะนี่เนาะ
หาบ่มีบ่อนพึ่งเลยนะว่านั่นแหละว่า คือว่าแล้วได้เงินนับแสนสองแสนก็มาใช้ในครอบครัวนี่ก็ปานนั้นแล้วของอ้ายนี่ก็
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ มีแต่กินน้ำร้อนน้ำอุ่นนะต้มน้ำอุ่นกินน้ำเด้อ
เดี๋ยวบ่เตียงเบิ่งหาบางยาให้ก่อน พี่น้อง
นั่นจังว่าอายว่าแต่ประจำมาเอง ภาคคือกันล่ะนี่นะ ยาเราเป็นภาค
โอ้ให้กลัวประชุมทางนั้นกันเนาะให้กลัวนั่งฟังประชุมไปยังไงนี่
บ่คล้ายๆเขาคล้ายๆเขาเบิ่งคือเพิ่นเบิ่งหนังจอใหญ่กี้เด้
คือว่า
เอาไหมเอาไหม
เอาไว้
เบื้องหลังฮะ <laughs> เบื้องหลัง
เบื้องหลังบ่
ให้ผูก
นี่เด้อ ฟ้าทลายโจร บรรเทาอาการเจ็บคอ
โอ้โกยเอาน้ำมาใช่บ่ยาวเอาน้ำมา
น้ำบ่เย็น <laughs> เหลือ3 เม็ด เอาข่อยกินเอง เออไปเอาธงมาให้ด้วยจังเคยมีอีก
ทงตัว
ส่งในบ่หน้าฮะบ่หน้าทางน้องเมฆนั่งฮะ น้ำบ่เย็นเด้อ กินข้าวได้นะ อันนี้กินใช่มันขนมเนาะ มีบ่ข้าวติดรถจ้ะ
บ่ ต้องมี
จะมีใช่
ต้องมีกินก่อน
ดีวัด
ไปกินน้ำก่อน
เป็นปัวอาการตันดัง ปวดกล้ามเนื้อ มีอาการแพ้ จากเป็นไข้หวัด เย็นไปจักไง
เย็นน้ำเย็น
เอ้าบ่น้ำบ่เย็นแหม
บ่ได้เย็น
มันต้องต้มมันเนี่ย
บ่เราเอาเราเสียตู้เย็นมาแต่ใช้
เออเจ้าก็เนาะมันบ่เย็นหรอก
บ่เบิ่งสีมันคือน้ำเย็น
น้ำห้วย
โอเค โอเค
น้ำห้วย
ว่าเคยกินน้ำห้วยบ่
เอาดูเอาน้ำสะอาดบ่มีบ่
น้ำสะอาดน่ะมีในรถข่อยน่ะแต่ว่าหากระชื่อที่นี่ มันเย็น บักนี่อีกนี่
บักนี่
เกลือแร่เอาถอกลงไปไอ้
ท้องน้ำนะ
ถอกใช้น้ำฮะ เด้ฟ้าทลายโจรนี่ บัดทีบนี่เคยพกยาให้กับหมอข่อยก็ เหมือนว่าพกไปให้คนอื่นเลยเจ้าของ
เจ้าของก็บ่ไหวบ่
โอ้เจ้า
ก็กันอายบ่มาเกมอยู่ไปเลย
อ๋อไปใช้อีก
ไปกวดไปอยู่อันนี้อีกกูอยู่เมืองอีก
โอ้
เกมอยู่ไปแล้วเมื่อกี้นี่อยู่คอรถเขานั่นแหละไปคอรถอันผู้ขี่รถใหญ่ไปก่อน
อ๋อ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 
ไปมาแล้วก็อยู่ก่อน
อ๋อ
บ่ฉันจะอันนั้นเราจะไปอีกเลยบ่อยู่ได้
อื
อยู่ได้ลูกบ่เช่าเฮ็ดอะไรจะอยู่ได้
ม
มีเบิ่งไปตัดไม้มื้อนี้ก็
มา
น้ำบ่ทันกินนี่ ลงเลย
ตัดไม้ก็กินฮอดลูกเนี่ยปานนั้น
เดี๋ยว
ไม้ตัดแล้วไม้อันนั้นน่ะ
น้ำสะอาดนี่ท่านได้กิน
จักมื้ออะไรเป็นไข้นะ
อุ้ยลายมือได้2 อาทิตย์แล้ว
อ๋อ
เมื่อกี้
บ่ได้กินยาได้บ่
บาทิตย์
บ่ทันฮอดดอก
ทิตย์ปลาย
ทันฮอดพอข่อยมาหาแล้วรอบก่อน
ว่าเป็นไข้เดี๋ยวนี้น่ะยุ่ม
ยุงบ่กินน่ะ
ผู้ใดเป็นกะ
ใช่กระเจแล้วครับ
ตาย
อันนี้เฮาบ่ให้มันกินยาเนี่ยก็ไว้เฮาจะเบิ่งเฮาจะให้เขากวดเบิ่งยันนั่นบ่แล้วเขากินยากวดบ่เห็นขยงขยังเขาว่านะ
ต้องไปตอนเช้า
การนั้นแล้วอันนี้แต่เช้านี่ให้แต่ไม่กินยาดีเจ็บคอนี่
แม่นต้องไปตอนเช้าแล้วบ่กินข้าว บ่กินหยังเลยเข้าใจบ่
โดย
ให้ไปกวดเลือดน่ะ มีแต่ไปกินยามันก่อนมื้ออื่นเช้าก็ว่ามันบ่ไข้ก็จังว่ากัน มา มื้ออื่นเช้าก็สิพาไป
อันนี้ละอ้ายบ่มีรถอันเลยไป <laughs> จะไปขับก็ยาให้มาแต่ตัดไม้แล้วอยู่พอรถเขา บัดเจ้าไปเป็นเจ็บเป็นไข้แต่จักมาไหวหรือบ่ให้มายืมรถหมู่จะมันยากแล้วหมู่จะไปจะมา
ไปกวดอันตอนนั้นเป็นอันนั้นเพิ่นว่าได้ใช่เพิ่นว่าบ่ได้เป็นหยัง
พออันพอได้พยาธรรมดาแบบภาคอันนะเป็นภาคธรรมดา
เป็นไข้ธรรมดา ก็นั่นแหละหาก็ไปเมื่อวาน
ได้เบิ่ง
กินยาเบิ่งก่อนอันนะ
มาแล้วเขาวางยาชักให้ก็ให้เขาชักให้ได้เนาะ
จามเข็มเลยเหรอ
อ้าว ชักชามที่ตามเขาเขาเฮ็ดดีแหละ แต่แนวเฮาบ่ฮู้
อันนี้คอกเบ้บ่อย
แม่น
เบ้บ่ได้นอนบ่
บ่ ว่าสิเอาแบเขามาเลี้ยงบัดขโมยคือเขาเลย
ยาหยังอันนั้นน่ะ ฮะ บ่แม่น ยาตัวเจ้าซื้อมันเหลืองๆอันสีชมพู
ก็เฮาก็บ่จักกันนะเขาวางให้
เพิ่นวางให้บ่
โดย
กินตัวนั้นก็ได้เม็ดนึงนะ
โดย
กินเนาะกินเนาะ
แต่เขาว่าให้กินเช้าแรงตัวนี้เห็นบ่เที่ยงเช้าแรงนั่น
เช้าเที่ยงแรง
เช้าเที่ยงแรง
โอ้ยเนาะพ่อใหญ่
โดย นั่นแหละเขาบอกว่าให้กินซื่อๆแล้วเขาก็บอกให้ลูกกินซื่อๆบ่รู้จักหยังเลย
มีปึ๊ด เอา ไปแช่ใส่น้ำกิน
แช่ใส่น้ำ
แช่ใส่น้ำเด้อ
แต่บ่ พอแล้วนั่นได้แล้วสั่นๆดูนั่ง น้ำเต็มตู้
น้ำลายพวก
เป็นยัง
น้ำเกลือบ่
เกลือเละ
อันนี้แหละว่าคันว่าแพทย์มาให้ประชุมเองแล้วแล้วเฮาจะให้ได้แล้ว
ได้อยู่บ่แต่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังได้อยู่
เดี๋ยวชุดแล้วแต่เขาว่าเอาชักอีกแล้วก็ชัก
เป็นหวัดอยู่บ่
ยายแล้วกิน
มีขี้มูกบ่ บ่มี
จนหมดนี่แหละเขาหมด2-3 แสนนี่ จะหมดแล้วจะมา
กิน
กินกำลังนี่แล้วเนาะ
สูบรวมยาเนาะปานว่าแพทย์เคลื่อนที่แหละ
เฮ็ดได้ซะ เนาะอันนี้ นี่ปลาร้าไอ้สาระบ่ต้องกิน
ไม่ว่าต้มน้ำอุ่นน่ะสดกิน
ต้มน้ำร้อนเด้อ
อุ่นๆนะบ่ว่าร้อน
ไปสดร้อนอีกเว้ยเนี่ยเมื่อย เออ เนาะ เออจักก็สิเว้าได้ได เออ
ปนอยู่ได้
เมื่อไปเสียต้มน้ำอุ่นต้มน้ำพอดีก็นั่งอุ่นๆเอามากินกันเองเนาะ น้ำมันจะสุกเลย ก็ให้มันพดมันหยัง ให้มันขาเสื้อก็ได้เห็นน้ำห่วยเจ้า
น้ำร้อน น้ำเย็นเด้อเดี๋ยว
เมื่อย อันนี้เด้อ ที่ใส่ถุงไว้ให้ อันนี้ก็กินคู่กันเด้อ นางเด้อจำไว้เด้อ นี่บ่เป็นหยังมันเป็น ฟ้าสลายโจรมันเป็นสมุนไพรซึ่งมันบ่ได้เป็นยาอัน ที่หุ่นเฮงเนี่ย กินเช้าเที่ยงแลงเม็ดเม็ดเม็ดก็ได้เด้อ พี่น้องแล้วก็อันตัวนี้เพิ่นกินตามที่เพิ่นวางให้ แล้วก็ตัวนี้ นะ อยากเข้าอยู่บ่
นี่อยากกินข้าวนั่น
กินตัวนี้ละ
ปวดแล้วอยากให้เขาส่งให้สตาปินาจักเท่าใดนั่นก็
ส่งน้ำนะ
สตาปินายานั่นเด้ยาสตาปินา
สตาปินาแบบใดดิ
สตาปินามีสตาปินากินข้าวแซ่บเขาว่านั่น มันแบบว่ามัน เพิ่มเลือดกับแม่นว่าอะไรก็มันเป็นแบบว่านั้นแล้วแบบในสุขภาพเขาว่าสตาปินา ใส่ได้เขา บางคนบ่กินข้าวแบบว่ากินบ่แซ่บอันนั้นเอาตัวนั้นใส่แล้วก็ไม่แห้งเขาบอกกินแซ่บคือเขา จัก ถึก ตุกเท่าไรจักอันนั้นถึกกองเท่าไรนั่นก็
สตาปินา
โดย
ซักใส่บ่หรือว่ากิน
เขาแบบสโลมนี่เขาส่งแบบ
อ๋อส่งใส่สโลมใส่น้ำเกลือได้น่ะ มันบ่ได้ง่ายตัวสิได้นอนห้องหมอพุ่นแหละ
ก็อันนั้นแล้วเขาบ่นอนก็เฮาชูว่าซักอันให้เขา ซักมาแต่พุ่นแล้วเฮาก็ไปนอนอยู่เฮือนเองก็ได้
ใส่มา
ใส่มานอนอยู่พี่
ที่นี่ข้อยก็เห็นเขาโจมใช้รถจักร
เขาโจม
เป็นคือทั่วกูมายาวไปรุ่นได้
คันเฮาจำเป็นในเรือ
สโลมไป
แล้วมัน
ลานนี่ ลานลูกมา
เป็นไอเนาะ
เท่าไรซะนั่นน่ะเท่าไรแต่ก็
ยังบ่ฮู้
บ่แพงไปเลยติ
ก็บ่แพงเนาะ
ยานั่นน่ะ
ประมาณแสนปลายนะ แต่เก่าเราเป็นไอเห็นบ่ไอแต่ก็เจ็บหัวมันหนาวๆแน่แต่เห็นในช่วงเฮาอันบอกอายบอกน้องมื้อนั้น หนาวๆร้อนๆหนาวๆร้อนๆแล้วฮักนี่นี่มื้อนี้แล้วก็ฮักยังฮักอยู่ฮัก กินข้าว
อันก็ได้ อันไหนก็ได้
เนาะเฮ็ดได้ซะ
ชูใบ
เพิ่นปิดจักโมงซะคลินิก
โกเรา
จักแล้ว
เพิ่น
รถระเบิด
ไปคลินิกซะ
ไปบ่กี้หน้าว่ายิง
ก็บ่ได้คลินิกก็ไปหาบ่อนอัน
ไป
เอกชนนี่ก็ได้แถวสิโปน
เอกชนก็คือคลินิกนี่แหละ กลางคืนนั่นก็ไปก็จะไปส่งให้
แต่จะมาเองบ่
บ่มาเองก็คำว่าเพิ่นนั่นก็ได้ค่อยจะมาส่งก็ได้
บ่ค่อยมา
ตอนค่ำ
มันดีกันมันใครนั่นก็
ไปนอนอยู่ห้องหมอบ่ ไปนอนอยู่พุ่นแล้วเนาะ
มันนั่นแบะ
นอนบ่
แม่
เนาะ
แม่เจ้าเอาดงแนวบ่เท่าแต่ละ
อยู่เฮือนมี ยาหักยามาแต่แท้
แนวเราแนวช่วย มีซักลงมา
เอาพี่น้องเอ้ยมีแต่ เดี๋ยวจังหน่อยกันสิพาเราไปส่งห้องหมอพุ่นแหละฉันเนาะ
โดย
มัน บ่คักใจเนาะไปแล้วเมื่อวานนี่ก็ไปเบิ่งอีก
ก็เลย
เดี๋ยวให้เบาลี่มอบเครื่องมอบของก่อนเดี๋ยวจังขึ้นรถไป เดี๋ยวแป๊บนึง
เจ้า
ไป หกซำในรถก็ได้
ได้อยู่บ่
มาได้อยู่ได้อยู่
ความลำบากเนาะ
นี่แห้งเลยทุกนะ
อืม
เงินทำบ่ปานใดเลย
อืม
มันเป็นในลำบาก
มีคนแล้ว
โอ้
ดีมีเฮงเฮงว่าพวกตู้
เว้าอีกก็ถึกอีกไงเลย
ใครอยู่
ยังใครอยู่บ่มีเงินมีคำยังใครอยู่มา
เอ้ย
อยู่แต่ทุกยังบ่ปานใดอันนี้เป็น
ไปขึ้นนั่งไป
ไปขึ้นละไป เดี๋ยวก็ตามรังกันออกนี่แหละยังไง
ให้หมดครอบครัว
ให้เบิดครอบครัว
เอื้อยเอื้อยไปที่รถจะ มีบ่ผ่าปิดปากให้ผ่าปิดปากให้เราใส่
มีอยู่เด้อไอ้เด้อ ใช่ ไป พี่น้องเอ้ยพาไปห้องหมอตามหลังกันไปนี่แหละ
ตามรังกันไป
ไปส่งเราก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นได้หมอเพิ่นว่าได้สิได้นอน ได้อยู่ก็จังว่ากันอีกเทื่อหนึงเนาะ ไปเจ้าไปกวดอยู่ใช้ตะเก้านะฮะ
คลินิกอยู่ห้วยแจ้ง
บัดนี้ชิปูนนี่ได้เคยกวดอยู่ใช้
อันนี้เป็นคนที่ชาวอันนั้นชาวโมตูน
ชาวโบตูน ฮะ ชาวโมตูนใช่น่ะ
อันนี้คลินิกกันอยู่นี่ตลาดนี่แหละ
เอ้า บ่ตูนก็มีฮอดผู้ชาวเป็นอยู่คลินิกผู้บ่ เป็นหยังคือว่าซั่นน่ะ เป็นหยัง
นั่นแหละเคยเขาไปกวดเห็นเราก็กวดอยู่เฮาก็กวดอยู่แต่เก่า อาหาร คนเราขายยา
แล้วเราซื้อหยังเราซื้อตูนบ่
ตูนเรา
โอ
ก็เลยเอิ้นว่าสาวตูน
สาวตูนไปหาไปตรวจอยู่คลินิกสาวตูน โอ้เว้าได้สาวหมอตูนว่ะ คิดว่าผู้สาวบ่ตูนซะดอกโอ้ยก็ได้ตกใจเบิด เนาะ แล้วเจ้าของคลินิกได้ชื่อตูน เอาบอกด้วยซั่นเด้อ บ่งใดก็ได้ พี่น้องเอ้ย อยู่ไส
คิวรถ
คิวรถอยู่ไสเด้ปาน ฟังพี่บ่หรือฟังพี่
ทางพี่
ทางพี่ คลินิกลาวเวียดนี่บ่
บ่คลินิกลาว
อยู่ไส
พุ่นไปพุ่นไปจำหน่ายนะ ทางอะไรอยู่
เอ๊ะปาน
คนรู้จักเขา
โอ้
อันนี้ก็ไม้บวก
ไม้บวก โอ้ย
นี่แหละนี่
อันนี้บ่
เข้าไปใน อันนี้แม่นพูดเลยในพูด
ฮะ ฮะดูพูด อ๋อบ่แม่นอันนี้
แม่น
โอ้ยเนาะ อันนี้มันเป็นได้อันนี้นะ
อันนี้มัน หานเขาอันนั้นซื่อ
ฮะ
หานเขาหานขายศพขายยัง
ห้านขายศพได้ห้องกวดพยาธินี่นะ
แล้วห้องกวดพยาธิก็แม่นแต่ว่า แต่เก่าเขาขายศพอยู่นี่
บ่แม่น
ทางล่างนี่เราอยู่
ไผสิขายศพเว้าไป ศูนย์
เปิดนี่นะ
อันนี้น่ะลาวเวียด แต่ว่ามันอาจจะแพงพี่น้องเอ้ย แต่บ่เป็นหยังดอกไปเบิ่งไป
ไป
มันแพงแต่มันดี เอาเตียงเคยไปกวดอยู่ขายศพได้เว้าเขาเว้าเชียร์ของ รถ
<laughs>
โดยมา สบายดีเด้อ กวดเป็นไข้ กวดเลือดให้แน่ว่าเป็นยัง ไป ผู้นี้ ไป พี่น้องเลย ไปเพาะ เข้ามาในพี่ไอ้ เอามาเข้ามารถเอาเข้ามา มานั่งทางในเลย เอาให้เพิ่นตรวจเบิ่ง เป็นไข้ได้อาทิตย์กว่าแล้วเจาะเลือดให้เบิ่งแน่โอ้โหจะเป็นไข้อีสัง
จังได
พี่น้องเลยเนาะ
นอนหนาว นอน
บอกอันเพิ่นว่าบ่ได้พ่อไปบอกก็ได้ไปนั่งใกล้หันไป
คือลำเงิน
รำเงิน
โดย คอแห้ง
แบบว่าเพิ่นไอลายนะเนี่ยน่าจะคออักเสบ
นางลำเงินเนาะ อายุจักปี
13 ปี
อยู่บ้านใด
คุยต่อ
มาตอนเจ็บปวดนี่บ่
แม่
โอเคพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ ส่งน้องเพิ่นฮอดมือแพทย์มือหมอ ห้องกวดพยาธิพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะคล้ายๆคือซิโน่หั่นแหละ
คลินิกลาวเวียด
คลินิก ลาวเวียด แต่ว่าเพิ่นกวดนี่ดียาเพิ่นก็ดีนะ
ไวบ่
แต่ว่าไวแพง
ไว
ต้องยอมรับเนาะ ยอมรับว่ามันแพงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังเนาะ ขอแต่มันดีมันเซา เดี๋ยวสิขอจบคลิปก่อนเดี๋ยวมันสิยืดสิยาวโพดเดี๋ยวก็จังมาต่อกันอีก
มาเบิ่งว่าน้องเพิ่นเป็น
หลังจากที่เพิ่นออกมาจากโรงหมอแล้ว ออกมาจากคลินิกแล้วผลกวดออกมาแล้วว่าเพิ่นสิเป็นแนวใดจังว่ากันแต่กลับสิกลับไปส่งน้องเพิ่นเนาะ
ไป
สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนสบายดีพี่น้องเอ้ย